ครับ สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลานะครับ ก็ได้มาที่ บ้าน ป้าคิมนะครับ หรือ mini โคกหนองนา by ป้าคิม at ศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับป้าคิม
ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านเหนือตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ
อ่านะครับ
หา มักหาง่ายอ่ะ
เป็นบ้านอบอุ่นนะ
หา
อ่า
เป็นบ้านเล็ก
ง่ายเพราะว่าติดถนนใหญ่
ครับอ่าแล้ว วันนี้เรามาแบบจะมาถ่ายทำเป็นมินิโคกหนองนา by ป้าคิมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ป้าคิมครับ พื้นที่ทั้งหมดของบ้านป้าคิมมีเท่าไหร่ครับ
สอง สองไร่ค่ะ
มีสองไร่ป้าคิมแบ่งแบ่งพื้นที่สองไร่นี้ยังไงครับ
แบ่งเป็นสามสิบสามสิบสามสิบ
สามสิบสามสิบสามสิบอ๋อก็ส่วนบ้าน
ค่ะ บ้านแบบเอ่อที่อยู่อาศัยแล้วก็ สัตว์เลี้ยงก็สามสิบ ปลูกพืชสามสิบ
ครับ
แล้วก็เลี้ยงสัตว์สามสิบ
งั้นเดี๋ยวเราให้ป้าคิมพาไปเดินดู ตามที่ต่างๆได้เลยนะครับ อ่า
อันนี้ที่อยู่อาศัย
อันนี้เป็นเป็นบ้านนะครับ บ้านป้าคิม
ๆเรียบร้อยสวยงาม
นะครับ
อันนี้เป็นไม้ไม้ประดับ อันนี้เป็นจะเป็นไม้ประดับไม้ดอก จะปลูกไว้ที่โคกหนองนาตรงนี้จะเป็นไม้ประดับ
ครับนี่ป้าคิมก็กำลังพาเราไป เดินชม
เดินสวน
มินิโคกหนองนา by ป้าคิมนะครับอ่าป้าคิมก็เลี้ยงมีกล้วยนะครับ กล้วยเล็บมือนางอ่าตรงนี้ที่เราเห็นป้าคิมทำเป็น เป็นคอกหรือว่าเป็น อ่าเป็นคอกนะครับ ป้าคิมเลี้ยง เลี้ยงเป็ดนะครับ เป็นคอกเป็ด
ไว้กินไข่แล้วก็ไว้ขาย
ไว้กินไข่แล้วไว้ขายเป็ดมีกี่ตัวครับป้าคิม
หกตัว
หกตัวนะครับดูนะครับ
วันละหกฟอง
ป้าคิมเลี้ยงแบบอาศัยหลัก ของ
สามราชาพระราชา
ศาสตร์พระราชา นี่คือคลองไส้ไก่ที่อยู่ในพื้นที่สองไร่รวมทั้งบ้านนะครับป้าคิมแบ่ง พื้นที่ออกนะครับทำคลองไส้ไก่แล้วก็อาศัยน้ำของคลองไส้ไก่ไว้ให้เป็ดได้ลงไปเล่นน้ำอ่านะครับป้าคิมพาไปดูต่อครับ
มาดูบ้านไก่
บ้านไก่นะครับ บ้านไก่ บ้านไก่ของป้าคิมนะครับ ก็คอกไก่นะครับ ตรงนี้อ่า คอกไก่
ไก่ที่กินวันละสองมื้อ
ไก่กินวันละสองมื้อ
เช้ากับเช้ากับเย็นแล้วก็กินอาหารก็อาหารทำเอง
เช้ากับเย็น อาหารทำเอง
ทำจากหยวก รำ นี่ไก่ไข่
ไก่ไข่นะครับไก่พันไข่
ค่ะ เพื่อไม่ให้เขาเครียดก็เอาเนี่ยแหละฟางเลยมาตั้งให้เขาคุยคุยเขี่ยเขี่ยเขาจะได้ไม่เครียดจะได้ไม่เหงา ไก่ถ้าเครียดมันไม่ยอมไข่
อ๋อไก่ถ้าเครียดแล้วไม่ยอมไข่นะครับ
ค่ะ เลยเอาใบตองอะไรมาตั้งให้เขาจิกเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็
แล้วต่อไปโครงการว่าเอา ไม้ผุผุอะไรเนี่ยไม้ผุผุข้างๆแล้วมาตั้งตั้งตั้งไว้ข้าง
โอ้ไก่ไม่ไม่เครียดจริงๆนะครับไก่ไม่กลัวเราเลยนะครับ
ไม่เครียดที่
อันนี้ป้าคิมเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยให้เขาเดินจิกเล่น
ค่ะ
นะครับแล้วป้าคิม
ไก่ก็ไม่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 เครียด
อ๋อไม่เครียดนะครับ
เขาก็ออกไข่ให้เราทุกวัน
อ่า
วันนี้สิบเอ็ดตัววันหนึ่งก็ เก้าถึงสิบฟอง
วันละเก้าถึงสิบฟองนะครับไข่ไก่
ไก่
ภูมิปัญญาทางขึ้นเล้าไก่นะครับ
อ่า
<laughs>
นะครับดูไก่เห็นไหมครับไม่เครียดเลยเดินเข้ามาหาเลยนะครับ
พอพอสักห้าโมงกว่าๆเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้เต็มพอมืดก็ทยอยทยอยขึ้น
อ๋อ นี่ป้าคิมก็จะเอาพวก ไม้ผุๆมาตั้งไว้
เนี่ย เลี้ยง
รอบๆรอบๆเลี้ยงปลวกเพื่อเป็นอาหารของไก่
เลี้ยงปลวก
นะครับไก่จะได้จิกกินนะครับ นอกเหนือจากอาหารที่ทำเองที่เป็นอาหารธรรมชาติในนี้แล้ว
เอาขี้ไอ้นี้แหละไอ้ขี้เก็บไอ้นี่ฟางนั้นเอามาตั้งให้ไก่จิกแล้วมันก็ขี้ลงบนนี้แล้วต่อไปเราเอานี้แหละไปทำปุ๋ยอีก่
อาก็เอา ฟางที่ว่าไก่จิกแล้วก็ขี้
นั่นแหละเราลองให้เขานอนลองให้เขานอนขี้อะไรนั่นอยู่ในนั้นแล้วเราก็ไปทำปุ๋ยต่อ
อ่าไปทำปุ๋ย ครับผมดูนะครับไก่เดินเข้ามาหาเรานะครับไม่มีกลัวเลยปกติ
เครียด
ไก่มันจะต้องกลัวนะครับถ้าเราเดินเข้าไปหาเขา นะครับ
ก็มาเขือเองเพราะพ่อพันธุ์ต้นกล้าเองไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปนั้น
อ๋อนี่ป้าคิมเพาะต้นพันธุ์ต้นกล้าเองนะครับไม่ต้องไปซื้อขายด้วย
ค่ะแล้ว ขายด้วย ค่ะ
ขายต้นเท่าไหร่ครับป้าคิมต้นขนาดนี้
ต้นต้นละสามบาท
ต้นละสามบาทนะครับ
นะต้นละสามบาทถ้าเป็นแผงนี้ร้อยห้าสิบ
อ๋อถ้าทั้งแผงอ่ะร้อยห้าสิบนะครับ
เออร้อยห้าสิบค่ะ แล้วทำ
สิบต้น
ค่ะ ถ้าหากว่าเออนั่นจริงๆใครเอาไม่มากก็เราก็แจกบางทีเขาอยากได้สักต้นสองต้นเราก็ให้
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเอาเป็นสิบสิบต้นเราขาย
อ๋อ ครับ
แจกไม่ไหวเราเยอะเมิน <laughs> แต่ถ้าเขาจะขอไปขอปลูกสักสองต้นสามต้นนี้เราให้
อ่า นี่ก็คือการแบ่งปันนะครับ
ค่ะ
ในการทำ mini โคกหนองนา by ป้าคิมนะครับถ้าทั้งแผงนี้ป้าคิมขายร้อยห้าสิบ
รวมแผงด้วยไงเพราะว่าแผงนี้มันก็สามสิบแล้ว
แต่ถ้า ยกทั้งแผงไปเลยนะครับยกทั้งแผงไปเลย
แผงนั้นก็สามแผงนี้ก็สามสิบบาทแล้วไงอันนี้ร้อยร้อยยี่
แต่ถ้า
ร้อยยี่สิบโอ้ร้อยยี่สิบต้น
แต่ถ้าเป็นต้นต้นสามบาทนะครับหรือถ้าใครขอเขาไม่มีจริงๆเขาขอป้าคิมก็ให้นะครับเป็นการแบ่งปันนะครับนะ วัสดุอุปกรณ์ที่เพาะนะครับ
ตอนนี้นี่นี่วิธีการเพาะเนี่ยพอขึ้นโตกว่านี้หน่อยนึงเราก็ถอนขึ้นมาหยอดในรูเนี้ย ทำแบบนั้นต่อไป
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในโซนต่อไปนะครับโอเคครับ
นาปลูกข้าวและบนคันนาเนี่ยก็ปลูก ปลูกผักระยะสั้นและปลูกระยะยาว อันนี้โซนนี้จะปลูกมะเขือหมดเลย
อ๋อ
อันนี้ต้นจำปูดิ้ง
อ๋อต้นนี่คือต้นจำบูดิงนะครับ
ค่ะ อันนี้ต้นจำปูดิ้ง
ที่ในแปลงตรงกลางนี้ก็คือข้าวนะครับป้าคิมปลูกข้าวนะครับนี่รวงข้าวออก
ค่ะ ในคันนา คันนาในนี้ก็ปลูก มะเขือคันนานอกก็ปลูกถั่วฝักยาว
คันนาใน อ่าคันนานอกก็ปลูกถั่วฝักยาวไปนะครับตรงนี้
ถั่วฝักยาวนี้
พอริมสุกก็ปลูกมะนาว
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับป้า
ค่ะ
ถั่วฝักยาวช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เพิ่งเพิ่งลงใหม่ใช่ไหมครับ
นี่ไงเนี่ยเนี่ยลงใหม่หมดเลย
นี่เพิ่งลงนะครับถั่วฝักยาวเพราะว่านี่ยังมีรอยเก็บผลผลิตเก่าอยู่นะครับยังมีเถาอยู่นะครับอ่าแต่อันนี้ของป้าคิมเพิ่งลงใหม่ป้าคิมขายถั่วฝักยาวได้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ กิโลละสามสิบเหมือนกัน
กิโลละสามสิบเหมือนกันนะครับ
เนี่ยผักถูกผักแพงมากเลย
ดูนะครับนี่ข้าวออกรวงออกดอกนะครับ
แล้วพอพอว่าติดกับคลองไส้ไก่ก็ปลูกมะนาว
อ๋อ
เนี่ยติดกับคลองไส้ไก่เราก็ปลูกมะนาวเพราะว่าน้ำนี่จะได้มาช่วย
ติดกับคลองไส้ก่อปลูกมะนาว
ช่วย ช่วยเราเลี้ยงเลี้ยงไม่ต้องใช้น้ำลอย
ครับผม
เนี่ยเอาตรงนี้ก็เนี่ยถั่วพู ตัวนี้จะปลูกถั่วพูหมดเลย
ตัวนี้ปลูกถั่วพูหมดเลยป้าคิมพาชมนะครับ
ถั่วพูหมดเลยแล้วข้างในนี้ก็ปลูกพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
ต้นเก่า
อ๋อมี
ว่าจะเอาพันธุ์มันมา
ต้นบอน
นี่นี่ดู
ที่กินได้ด้วยนะครับ
อันนี้ต้นเก่าเราไว้ไว้พันธุ์
ยอดเยี่ยมเลย
อ๋อนี่ไว้ทำพันธุ์
ไม่ต้องไปซื้อ
นะครับ
นั่นแหละพันธุ์
นะครับตรงนี้ไว้ทำพันธุ์หมดเลย
ไว้พันธุ์
นะครับแล้วก็มี
นี่ก็เป็นเมล็ดใหม่
มีบอนสำหรับกินได้ทางใต้เรียกว่าออดิบนะครับอ่า
ค่ะ อันนี้คิดตั้นลำไยคิดตั้น
ลำไยก็มีลำไยคริสตัลนี่
อันนี้มะระขี้นก ตัวนี้ปลูกมะระขี้นกหมดเลย
<laughs> ตัวนี้มาละกินนกหมดเลย
แต่ตรงนี้พริกเราไปถึงจุดโน้นพริก
ป้าแบ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วย
เนี่ยพริก จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นก็เป็น ต่อไปก็ทำซุ้ม ทำมะระขี้นกต่อไปมะระขี้นกก็ใช้พื้นที่ต้องทำซุ้ม พอเขาโตแล้วก็ต้องทำซุ้มให้เขาต่อไปก็เดินเข้าซุ้ม
ลอดหลุมลอดแดง
ค่ะ ขายปุ๋ยปุ๋ยขายแล้วก็ซื้อปุ๋ยไปบำรุงพืชระยะยาว
อ๋อนี่พืชระยะยาวกับระยะสั้นระยะกลางด้วยนะครับระยะกลางด้วย
ระยะกลางไอ้พวก ไอ้น้อยนาอะไรอย่างเงี้ยระยะกลาง อันนี้ระยะยาว นี่แหละระยะระยะกลาง
อ่าอันนี้ก็คือต้นดอกแคดอกอะไรนะครับ อ่านะครับก็ดูมีทั้งดอกไม้ด้วยนะครับป้าคิมปลูกดอกไม้ไว้ด้วย อ้าว ด้านนี้ครับด้านนี้ป้าคิมด้านนี้เป็นอะไรครับ
มีฝรั่งด้วย
มีมะมีฝรั่ง
กิมจู
ฝรั่งกิมซ
อันนี้ก็ฝรั่งกิมจู
ู อ่า
ฝรั่งกิมจู แล้วต้นมะอึกเคยรู้จักไหมต้นมะอึกก็รู้จักไหม
ต้นมะอึกอ่าที่ไว้ทำน้ำพริกใช่ไหมครับ อ๋อนี่คือรอบรอบบ่อบ่อปลาสระพื้นที่ว่างครับในปลา
อย่างยอดเยี่ยม
ในบ่อปลานี้ก็มีหลายหลายชนิดใช่ไหมครับมีปลาอะไรมั่งครับ
หลายปลา มีปลามีปลานิลปลาทับทิมปลาสวายปลาปลาหมอชุมพร
อืม
ซูมปลาหน่อย
ครับ
เล็กๆแต่ไม่ธรรมดาอ่า
<laughs> ทำเล่นๆ นั้นให้เขาไม่จะได้ไม่เบื่อปลูก ปลูกต้นไม้กลางสระ
ยอดเยี่ยมเลยป้า
<laughs> ก็จะได้ไม่เบื่อไงมีผักมีอะไรด้วย
มีทั้งเขาเรียกว่าที่หลบซ่อน
อ่า
เวลาร้อนก็หลบแดด
นั้นเอ่อผักตบมันค่อยมาสับสับแล้วก็ไปให้เป็ดไก่กิน
อ๋อผักตบในบ่อ
อ่า แล้วก็ผสมกับรำผสมกับ
เยี่ยมเลยครับ
เอ่อแล้วก็ อี เอ็ม น้ำ อี เอ็ม กับน้ำตาลแล้วก็มาสับสับสับให้ไก่กินเลี้ยง
ครับผม
ฝากปลาไว้ก่อน
อ่านี่หลักการนะครับทำตามแนวโคกหนองนาเป็นมินิโคกหนองนาบายป้าคิมนะครับอ้าวนี่เรามาดูครับต้น
ครับ
นี่ก็ลูกมะอึก
ต้นมะอึกนะครับเพื่อนๆใคร
อ่านี่กิน กินได้ทั้ง
ไม่รู้จักต้นมะอึกเป็นแบบนี้นะครับ
กินได้ทั้งผลกินได้เนี่ย
ผลมันก็จะมีขน
อ่า
ขึ้นนิดๆแต่ก่อนเอาไปก็
เอ่อล้างกับสกอตไบรท์
เราจะต้องเอาไปเอาสกอตไบรท์ถู
ถู ถูแล้วก็
เป็นภูมิปัญญา
อ่า
คันไหมครับคันไหมขน
ไม่คันไม่คันไม่คัน
ขนไม่คันนะครับ
ไม่คันมันเป็นเนี่ยทำน้ำพริก ทำน้ำพริกอร่อยมาก
อ่าใบเขาจะคล้ายกับมะเขือ
เออ
แต่จริงๆที่ใบเขาถ้าเพื่อนๆดูนะครับเขาจะมีหนามนิดๆมีหนามที่ใบนะครับเห็นไหมครับลำต้นก็มีหนามนะครับ
มีหนามลำต้นก็มีหนาม
เราเราน่าลองเอาใบมะอึกไปทำอะไรกันดีน้องโดม
เออ เราก็น่าจะ
ให้ทายทายใครใครทายถูกเดี๋ยวเรามีรางวัลให้
เออ
ใบว่า
ศูนย์วิทย์มีกิจกรรม
ใบใบมาอึกทำอะไรเหรอ
ใบมะอึกเอาทำอะไรดี
เออ
ให้ทายกันมา
ทำอะไรดีใบมะอึกมันเป็นหนาม
มันมีหนามอยู่นะครับ อ่าอ่านะครับนี่ก็คือบริเวณรอบรั้วติดกับเพื่อนบ้านนะครับซึ่งป้าคิมมีพื้นที่อยู่สองไร่ นะครับแต่ว่ามีการจัดการเป็นมินิโคกหนองนา ที่ลงตัวมากนะครับ
ยอดครับสุดยอดจริงๆ มีทั้งไม้ใบไม้ดอก มีทั้งกินได้ทั้งสวยงาม
อืม อ่านี่ก็บ่อปลาอีกบ่อหนึ่งนะครับ
นี่บ่อเล็กนี่บ่อใหญ่
อยู่บน อ่านี่ครับก็จะปลูกมีทั้งกล้วยกล้วยกล้วยหอม
นี่กล้วยมะเออ
กล้วยน้ำว้าเตี้ย
ว้าพันเตี้ย
พันเตี้ยนะครับเตี้ยจริงๆนะครับกล้วยน้ำว้าพันนี้
มีกล้วยด่างด้วยครับ <laughs> ด่างนะครับด่าง
ด่างนะครับ ด่างธรรมชาตินะครับอันนี้นะครับ อ่าแล้วก็มี มะเขือยาวฝรั่ง พืชอันนี้เป็นพืชระยะกลางนะครับแต่พืชยืนต้นก็มีทุเรียนนะครับดูรอบๆนะครับปลูก อ่าทางนู้นก็มี ข้าวโพดนะครับข้าวโพด
ขี้หนู
พริกขี้หนู
ดูไม่ตั้งชื่อเลยอ่ะ
ใบ
ตัว
อ๋อนี่ใบอะไรเพื่อนๆรู้ไหมครับ
ใบยี่ลา
ทางใต้เรียกใบลานะครับ ภาคกลางเขาเรียกว่าฮีลานะครับพริกก็มีนะครับ อ่าปลาในบ่อนี้อีกหนึ่งบ่อ นะครับ
จะเป็นปลากินพืชด้วยแหละปลากินพืชมันจะเลี้ยงง่าย
นี่คือพื้นที่บ้าน
ปลาด่างปลาด่าง
อ่านะครับ
นี่ลายถั่วพูกับลาย ผู้แล้วตั้งแต่
นี่ป้าคิมก็ปลูก
หนึ่งสองสาม
นะครับมีทั้งดอกไม้ทั้งต้นไม้ดอกไม้ปลูกไว้ทำไมอะครับป้าคิม
นี่สี่ตัวผู้ เพื่อความสวยงาม
สวยงามแล้วก็เป็นการล่อแมลงให้แมลงเขามากิน
ค่ะล่อแมลงด้วยค่ะ
จะได้ไม่กินพืชผักของเรานะครับ
ใช่ใช่เพื่อความสวยงามแล้วก็เป็น ไว้ความงามด้วย
แต่แต่ดอกดาวเรืองของป้าคิมนี้อ่าป้าคิมตั้งเป็นกลุ่มนะครับ ที่จะนำดอกไม้มาทำเป็นดอกไม้ที่จะไปบูชาพระ แล้วจากนั้นก็เงินที่ได้จากการขายดอกไม้นี้ ก็จะเอาเข้าไป
ลงทุน
กองทุนนะครับอ่ากองทุนนี้ก็จะเป็นกองทุนที่เอาไว้ช่วยชุมชนนะครับ
ของหมู่บ้าน
อ๋อ
นี่คือ
นี่คือความเขาเรียกว่าเอื้ออาทรต่อกันนะครับ การ ทำประโยชน์ให้กับชุมชนอีกด้านหนึ่งนะครับ
ให้กู้ด้วยร้อยละบาท
อ๋อมีให้กู้ด้วยร้อยละบาทนะครับ
เดี๋ยวให้มีคนค้ำ
<laughs> อ่านี่เป็น
นี่มาละนี่
นี่เป็นซุ้มมะระขี้นกนะครับ
นี่คือมะละ
มะระขี้นกนี่ป้าคิม ปลูก เก็บได้ทุกวันไหมครับ
ทุกวันเลย
ทุกวันเลยมีรายได้จากมะระขี้นกด้วย
ค่ะ
เขามารับซื้อหรือว่าไงครับ
อ๋อ ใครผ่านมาซื้อคนใครผ่านมาก็ซื้อใครเห็นคือมีมีลูกค้าตลอด
ครับขายกิโลเท่าไหร่ครับ
ลูกค้า กิโลละห้าสิบ
กิโลห้าสิบบาทอือหือเห็นไหมครับเป็นรายได้หมดเลยนะครับในสวน
พริกด่าง
<laughs>
ด่างจริงไม่ใช่ป่วย
มันไม่ถึงปุ๋ยมันไม่
อ่า
ไหนมีพริกด่าง
อ๋อไม่ถึงปุ๋ย ป้าบอกไม่ถึงปุ๋ยไอเราว่าพริกด่าง ยอดชะมวงก็
อันนี้มะเขือยาวม่วงนะครับ
มี ยอดชมวงก็มีคือ
ยอดชะมวงนะครับไม่รู้ว่า
คือจะกินอะไรจะทำอะไรมีครบ
เพื่อนๆรู้จักกันหรือเปล่าถ้าทางใต้นี้เราเอาไว้ต้มกับ กระดูกนะครับ
โอ้
ต้มกระดูกหมูกระดูกงัว
รสชาติอะไรทำนองให้รสชาติ
นะครับให้รสชาติเปรี้ยวนะครับ
เปรี้ยวนะ
นี่ใบชะมวงแบบนี้นะครับมีหมดเลยนะครับในตลาดนี่เขาขายแพงนะครับชะมวงเนี่ยครับ กำหนึ่งก็อย่างน้อยก็สี่สิบบาทแล้วนะครับในตลาดนะครับ ของป้าคิมมีหมดเลยนะครับเห็นไหมครับพื้นที่โคกหนองนา
อยากกินอะไรมาบ้านป้าคิม
มินิ โคกหนองนา บายป้าคิมนะครับ มีหมดเลยกะเพรา
โอ้โหระนาสาร
โหระพาสาระแหน่
สนพาย
สนพายป้าคิมก็ปลูกพืชสวยงามก็ปลูกไว้นะครับ อ่านี่นะครับกองไส้ไก่ดูนะครับ มีหมดเลยนะครับ น่าอยู่มากนะครับ ป้าคิมทำทั้งหมดเนี่ย ทำคนเดียวไหมครับ
คนเดียวค่ะทำคนเดียวกับหลานกับหลาน
คนเดียว กับหลานตัวเล็กๆมีแรงทำวันละนิดวันละหน่อยก็ทำตามแรงของตัวเองนะครับ น่าอยู่มากเลยครับนี่คือต้นแบบนะครับต้นแบบของการทำมินิโคกหนองนานะครับ บายป้าคิมนะครับเลี้ยงปลาด้วยนะครับป้าคิมเลี้ยงปลาด้วย
ไว้กินอะไรลูกยุงอะไรเงี้ยไว้กิน
อ่าไว้กำจัดยุง
ไว้กำจัดแมลงไอ้แมลงอะไรมดแมลงอะไรก็เลี้ยงปลาไว้กินไม่มีน้ำขังน้ำอะไร
อ่านะครับ
พอเยอะๆก็แบ่งปันและจำหน่ายได้นะป้า
ได้มี
นี่ทุเรียนต้นนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ อีก
ปี
สองปีสามปีก็น่าจะมีลูกแล้วนะครับ
ส้มจี๊ดนี่ก็เอาไปทำมะนาวได้เอาไปแทนมะนาวได้กับผอแก่เหมือนกัน
อ๋อนี่ส้มจี๊ดนะครับเวลามะนาวแพงนะครับ
กินส้มจี๊ด
ก็เอาไปแทนมะนาวได้นะครับลูกส้มจี๊ดก็เป็นแบบนี้นะครับ
ที่มันย้ายไงเนี่ย
เพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่า นะครับ
มะละกออะไรมีครบ
นี่มะละกอครบ
เอาเพาะเลยป้าจ๋า
อ่า ดูนะครับน่าอยู่มากเลย
เพาะเมล็ดเดี๋ยวได้ส่งบริจาค
นะครับ
บัว
มีบัวด้วย
บัวมีผักบุ้ง
ของกินอยู่รอบบ้านนะครับ เป็นมินิโคกหนองนาหรือ <laughs> มินิซูเปอร์มาร์เก็ตเลย
มันไม่มีอะไรที่ว่าจะเออไม่มีอะไรที่เรา ไม่มีมีทุกอย่าง
นะครับอ่า
กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน
ค่ะ เราเอามาประยุกต์ประยุกต์เองไข่นี่สารพัดเมนู เราจะกินไข่ต้มยำอะไรพวกนี้ก็ได้ไม่ต้องไปกินกุ้งกินไข่ต้มยำแทน
ครับปลาก็มีกิน
ปลาก็มีกิน
มีหลายสายพันธุ์ด้วยป้าคิมมีกี่สายพันธุ์ครับที่เลี้ยงเลี้ยงอยู่ปลา
ห้าสายพันธุ์
ห้าสายพันธุ์นะครับปลา
มีปลาดุก มีปลาหมอชุมพร
ปลาดุก ปลาหมอชุมพรปลานิลปลาทับทิม
ปลานิลปลาทับทิมและปลาสวาย
ปลาสว อ้าวเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้ เราได้มาที่สวนป้าคิมนะครับ ทุกคนได้เดินชมสวนที่ป้าคิมได้บรรยายไปแล้วนะครับ
ความสุขมากครับ
มีความสุขมากนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองกลับไปใครมีพื้นที่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องมีห้าไร่สิบไร่นะครับ ถ้าเรามีน้อยเราก็ทำน้อยเหมือนป้าคิม
นี่เดิมเดิมพื้นที่ตรงนี้ลุ่มใช่ไหมครับป้า
ค่ะลุ่ม
แล้วที่บ้านนี้ลุ่มลุ่มลุ่มด้วย
ลุ่มหมดเลยค่ะ
แล้วป้าก็ขุดดินจากด้านล่างมาเพื่อถมนะครับ
ค่ะ ขุดโคกหนองนาแล้วก็จากที่ที่ที่ต่ำมันมาไว้ที่เป็นทำเป็นเป็นเนินสูงกันน้ำ
อ่า
อ๋อ
ท่วมด้วย
ครับ
อันนี้ก็ป้องกันน้ำท่วมได้มากเลยเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งได้ด้วยในบ่อสองบ่อแล้วก็คลองไส้ไก่
ครับเพราะเขาเป็นที่ลุ่มอยู่แล้วเขาสามารถเก็บน้ำ
ค่ะ เก็บเก็บจากน้ำได้
ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณป้าคิมนะครับป้าคิมครับ เพื่อนๆกลับไป ใคร อยากจะทำโคกหนองนาสไตล์ มินิโคกหนองนา by ป้าคิมก็กลับไปทำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ
ต้นสับตะไคร้ที่เป็นต้นๆนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม